คอร์สนี้นะครับจะรวมทุกศาสตร์ทุกกลยุทธ์การทำกำไรโดยไม่ต้องสต็อกสินค้าแม้แต่ชิ้นเดียวก็สามารถสร้างยอดขายหลักแสนหลักล้านบน TikTok ได้ มาวันนี้คิวก็ขอประกาศเปิดคอร์สตัวใหม่นั่นก็คือคอร์สที่ชื่อว่านายหน้า TikTok เสือนอนกินครับผมวันนี้ครับการขายออนไลน์ได้ปฏิวัติวงการไปอย่างมากแล้วครับวันนี้ครับคุณขายออนไลน์ไม่จำเป็นต้องสต็อกของเองแพ็คของเองส่งของเองคุณก็สามารถสร้างยอดขายได้ทุกชิ้นทุกตัวสินค้าและอีกหนึ่งอย่างนะครับที่หลายๆคนปวดหัวมากเลยนะนั่นก็คือการตอบแชทลูกค้าครับวันนี้คุณไม่จำเป็นต้องตอบแชทคุณก็สามารถทำกำไรกับตัวสินค้านั้นได้นะด้วยช่องทาง TikTok นายหน้าครับผมโดยการเป็นนายหน้า TikTok ของเราเนี่ยก็ easy มากๆเลยนะเราก็แค่ดึงคลิปมาจากจีนนะครับแล้วก็มาลงคลิป TikTok ในช่องเราแล้วเมื่อคนดูมาเห็นคลิปเราแล้วซื้อสินค้าผ่านคลิปเราเราก็ได้กำไรทุกชิ้นแล้วแล้วคุณคิดว่าคุณดู 10,000 คุณจะได้ขายได้กี่ชิ้นกันครับผมแต่มีหนึ่งเงื่อนไขครับที่หลายๆคนปวดหัวแล้วก็เลิกทำกันเยอะมากๆเลยนั่นก็คือการดาวน์โหลดคลิปกว่าจะดาวน์โหลดคลิปหลักร้อยหลัก200คลิปเนี่ยมันใช้เวลาจำนวนมากเราก็เลิกทำไปก่อนครับวันนี้ครับคิวมีโปรแกรมที่สามารถดาวน์โหลด100คลิปได้ในเวลาแค่เพียง1นาทีเท่านั้นเองครับแค่นี้ครับคุณก็จะมีคลิปเยอะกว่าและเหนือกว่าผู้อื่นแล้วตัวคอร์ส TikTok เสือนอนกินตัวนี้คิวจะสอนทุกคนแบบไม่มีกั๊กสอนเนื้อหาที่ไม่มีใครเคยบอกคุณและสอนคุณจนกว่าคุณจะเป็นคิวเชื่อว่าคอร์สตัวนี้จะสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณทุกคนการันตีมาจากคอร์ส Shopee Lazada เสือนอนกินที่คิวเปิดก่อนหน้านี้ที่มีผู้เรียนมากกว่า 2,000 คนและมีคนสามารถสร้างกำไรต่อวันได้สูงถึง 3,000 บาทต่อวันแล้วตัวในหน้า TikTok ตัวนี้คิวสามารถสร้างยอดขายได้สูงถึง 100,000 กว่าบาทและมีผู้เรียนตอนนี้ในกลุ่มอยู่ที่100 กว่าคนและทั้งหมดนี้ครับถ้าเกิดคุณไม่พอใจในคอร์สเรียนตัวนี้คุณสามารถคืนเงินได้ใน30 วันครับผมโดยทั้งหมดทั้งมวลที่คิวกล่าวมาก็อยู่ในคอร์สที่ชื่อว่า TikTok เสือนอนกินสำหรับคนที่พิมพ์สนใจแล้วทักแชทในตอนนี้นะครับผมนอกจากคุณจะได้โปรแกรมดูดคลิปมูลค่า 3,590 บาทฟรีๆไปแล้ววันนี้ครับคอร์สปกติราคา 10,990 บาทเหลือแค่เพียง 1,990 บาทยังไม่พอครับคุณยังได้ของแถมมูลค่ามากกว่า 20,000 บาทไปอีกด้วยครับคอร์สที่คุณจะได้แถมไปนั่นก็คือคอร์สแรกครับนั่นก็คือ Marketplace แชทแตก 100% จะเป็นคอร์สที่สอนตัวแทนมากกว่า 3,000 คนและมียอดขายมากกว่า 30 ล้านบาทต่อปีครับผมและข้อที่2ครับที่คุณจะได้ไปนะครับนั่นก็คือ5วันสู่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ระดับเทพครับ5วันนี้ครับจะสอนกับคุณนะครับว่าคุณจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ระดับเทพเนี่ยคุณต้องมี skill ในการแบ่งเงินเก็บจ่ายใช้สอยยังไงเพื่อให้ทุนคุณไม่จมไม่หายนั่นเองและก็จะมี Excel บัญชีรายรับรายจ่ายนั่นเองและคอร์สที่3คอร์สนี้พิเศษเหนือคอร์สไหนๆครับนั่นก็คือคอร์สคริปโต Moon to 100,000%ครับคอร์สตัวนี้นะครับคิวจะพูดถึงการ arbitrage นะครับแบบจับมือทำครับการ arbitrage สามารถเปลี่ยนเงินจาก 40,000 ของคิวเป็น 500,000 บาทภายใน 1 วันคิวทำยังไงคิวก็ได้สอนไปให้กับคุณแล้วครับและคอร์สต่างๆเหล่านี้คุณได้ไปฟรีครับแต่จำกัดจำนวนอยู่ที่ 30 10 เท่านั้น วันนี้ครับคิวได้มอบเครื่องมือในการสร้างบ้านของคุณมาให้เรียบร้อยแล้ว คุณจะสร้างบ้านของคุณหนึ่งหลัง แล้วคุณปล่อยเช่าคุณได้กำไรก็สามารถทำได้ หรือคุณจะใช้เครื่องมือเดียวกันนี้สร้างบ้าน 50 หลัง คุณจะปล่อยได้กำไรทั้ง 50 หลังก็ได้ครับ มันก็แล้วแต่คุณเลย แค่วันนี้ครับคุณขายได้เพียงวันเดียว คุณก็ได้ค่าคอร์สคืนไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเจอกันในคอร์สครับ